สบายดีทุกคน วันนี้มารีวิวดาบ
บูเอามาน้องมาปะนี่แม่งานมาปะนี่นะ
บาเลื้อย บาเลื้อยยนตัดไม้
เก็บทีนี้อ่ะนี่นี่นี่เก็บทีนี้
นี่ บาเท่าไหร่วะมันก็
เก็บมาอีก
บาขนาด
เหรอ
ยี่สิบนิ้ว
จะล้างลง
เฮ็ดหยังเกี่ยว
โซ่หกสิบเจ็ดคอพี่น้อง
เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง
แก รีโมทนั้นหาได้เต้นนี่เลยกิน
เฮ็ดหยัง
อืมเชียหัวเลยดิ
ออกมาแล้วเก็บแต่ไปมันแล้วปานนี้
น่าไปไข่มัน
เคยนะ
มันใครมันก็ต้องเอามาใส่กระถางอ่ะเอามา
ที่เมียน้องไปฉี่หูนี่จ้ะ
เสียงดังจังหน่อยพี่น้องเลย อยู่หลายคน
เฮ็ดหยังเกี่ยว
นี่ บาเลื้อยยี่สิบนิ้ว
เฮ็ดหยัง
เอาโคกนี่เต้นไว้นั่นเอาอย่างนี้
เยอะ
นี่คน บาเลื้อยยี่สิบนิ้ว
เอาโคกเต้นไว้
ขนาดยี่สิบนิ้ว ประมาณศอกหนึ่ง
เอาโคกเต้นไว้
เฮ็ดหยัง
นี่ก็โซ่นี่
เฮ็ดหยัง มันมัมแล้วบ่มันมัมแล้วบ่ มัมกันหยัง
โซ่
ฮะ เยอะ
หกสิบเจ็ดคอ สามทับแปดทีโซ่
นั่น มามัมกับหยัง เยอะเฮ็ดหยังเนี่ยนั่นน่ะ เฮ็ดหยังเนี่ยนั่นน่ะ นี่เยอะ
นี่
เจียหลบเท้าไว้ดีให้ป้าอยู่ใช่
เฮ็ดหยัง
นี่ดาบทุกคน ทางลาวเรียกดาบทางไทยเรียกบาเลื้อย บาเลื้อยยนต์
เฮ็ดหยัง
ขนาด ยี่สิบ นิ้วห้าสิบเซนติเมตร ยี่สิบนิ้วห้าสิบเซนติเมตร ความหนา หนึ่งจุดหก
เฮ็ดหยัง
มิลลิเมตร โอ้
เรื่องมึงได้นะแม็กเรื่องมึงจะได้
ฮะ
ของไม่ค่อยเนียบเท่าไหร่
เอิ้นน้ำยาบ่
โอเคอยู่
เอิ้นยานั่นนี่ ยา ยา เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังไหม
มีโลโก้ Made in
เฮ็ดหยังไหม
Germany
กินหัวลมนะ
ผลิตที่เยอรมัน
เฮ็ดอีหยังนั่นล่ะ
เย็ด
เยอรมันก๊อป
สาว ฮะ
ไม่มีโทรศัพท์ก็
เย็ดอะไรฉัน
โอ้ย เบิ่งยายเปียกเอ้ย
อืม
หา
ลองใส่ดู
อืม
หลามบางด้านมันลูกกิ้ง
เฮ็ดอีหยัง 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 เปี้ย ยื้อ
อืมน้อยกับน้อยจะเป็นตะเพงก็ได้ ลูกคอยลงสิ
โอ้ย
อ๋อ คนไข้ คนไข้
ยังสั่น ส่ำกันเจ้า
ชั่นเลย